โย
นักธนูเอียนเลเวล เก้าสิบสาม คุณได้กำจัดออร์ค ได้รับค่าประสบการณ์ ห้าพันเก้าร้อยสิบ หน่วย
เดี๋ยวได้สักหนึ่งแสนทองแล้วฉันค่อยพักแล้วกัน ฮะ เฮ้ย ชิ ต้องขอบคุณ skill คล่องแคล่วแล้วนะ
สกิลคล่องแคล่ว เหลือเวลาใช้งานอีก หนึ่ง นาที
บัดซบเอ้ย เฮ้ยเอีย ฉันต้องจัดการมันภายในหนึ่งนาที เออ เหลือกับดักอีกอันเดียวงั้นเหรอ เอาก็เอาวะ ไม่มีทางอื่นแล้ว ฉันอยู่นี่เว้ยไอตัวหน้าขยะแขยง
มันได้อย่างนี้รับไม่ได้
เจ้าบ้า ฉันจะต้องกะเวลาให้เป๊ะ หากพลาดไปสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิ ฉันต้องตายแน่ๆ
กับดักสตันระดับสูง ทำงาน เป้าหมายจะสตันเป็นเวลา ห้า วินาทีและติดสถานะอ่อนแอ
เสร็จฉันละ
สกิลเสริมพลังโจมตีจุดสำคัญ
เฮ้ย
ทำงาน สกิลซุ่มยิง ทำงาน สกิลเล็งเป้า ทำงาน
รับไปซะ ดูหน่อยซิว่ามัน drop อะไรบ้าง
คุณได้กำจัดออร์คสองหัว ได้รับค่าประสบการณ์ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย หน่วย
Yes โหย เจ๋งฮะ แค่ได้ชิ้นเดียวก็เหมือนถูกหวยแล้ว แต่นี่มันได้มาต้องสองชิ้นนะ ถ้าเอาไปขายอย่างน้อยน่าจะได้สักห้าล้านวอน ดูเหมือนว่าโชคของฉันเดือนนี้จะหมดซะแล้วสิ โห ยังไม่หมดอีกงั้นเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะเจ้านี่มัน
ได้รับคริสตัลของมิวลัน
เฮ้ย คริสตัลของมิวรัน พระเจ้า
เคลรัน โลกเกมแห่ง วี อาร์ ที่เพิ่งปล่อยให้เล่นเมื่อประมาณครึ่งปีที่แล้ว มีคนเข้าเล่นพร้อมกันมากกว่า สิบ ล้านคน ซึ่งเป็นปกติที่เกมที่โด่งดังจะได้ครอบครองอุตสาหกรรมด้านวิดีโอเกมทั้งหมด
ตอนที่ฉันซื้อเครื่องเกมในราคา สิบ ล้านวอนมาเพื่อเล่นเกมแคลรัน ด้วยค่าโรงเรียนที่พ่อแม่ให้และเงินที่ฉันได้มาจากการทำงานพาร์ทไทม์ทุกคนก็บอกว่าฉันบ้ากันหมดแล้วนะ ถึงแม้ว่าฉันจะเริ่มเล่นหลังจากที่เกมปล่อยออกมาแล้วสองเดือน แต่ฉันก็เก็บเลเวลตัวละครนักธนูขึ้นมาอย่างน่าพอใจในเวลาสี่เดือนแล้วนะ ล่ามอนสเตอร์ด้วยตัวละครนักธนูสร้างรายได้ประมาณ สองแสน วอนต่อชั่วโมง ฉันได้เงินหลายล้านวอนจากเกมนี้ ปัญหาคือการประกาศอัปเดตใหม่เกมครั้งใหญ่เมื่อเร็วๆนี้ การนำภูมิภาคใหม่และสามอาชีพเข้ามา ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เล่นแคลรันเป็นประจำก็จะดีใจที่ได้ยินข่าวนี้ แต่อย่างไรก็ตาม
เราไม่สนใจมันหรอก มันต้อง reset ตัวละครเพื่อที่จะได้ตัวละครใหม่ แต่ว่าตัวละครของพวกเราก้าวหน้าเกินไปที่จะทำแบบนั้นแล้ว
ไปล่าแล้วก็ฟาร์มไอเทมที่อยู่ภูมิภาคใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาดีกว่า ฉันน่าจะได้พอค่าเทอมอยู่ถ้าโชคดีนะ นั่นคือแผนของพวกเขา คริสตัลของมิลรันเป็นไอเทมที่สามารถปลดล็อกอาชีพลับกับ เอ็น พี ซี สำหรับเปลี่ยนอาชีพได้ และยังเป็นไอเทมที่มีมูลค่ามหาศาล หรือถ้าจะให้พูดตรงๆ ฉันโชคดีสุดๆเลยละ แต่ปัญหามันก็มีอยู่นะที่ตัวละครที่สามารถใช้มันได้นะต้องมีเลเวลต่ำกว่าสิบและยังไม่เคยเปลี่ยนอาชีพอีก <laughs> ทำไมมันต้องได้ในเวลานี้เนี่ย ถ้าหากฉันขายมันฉันก็สามารถเรียกราคาเท่าไหร่ก็ได้ แต่มันเป็นไอเทมที่ขายไม่ได้เนี่ยสิ ฉันต้อง reset ตัวละครถ้าหากต้องการใช้มัน แต่ reset หลังจากที่ได้เงินมาทั้งหมดเนี่ยนะ ฉันควรทำยังไงดี ฉันควรทำยังไงดีเนี่ย
ไอ้โง่เอ้ย นายจะ reset นักธนูเลเวลเก้าสิบสามกันเหรอ นายบูเล่นหรือเปล่าเนี่ย นั่นคือเสียเวลาเปล่าไว้นะเว้ย ตัวละครนายติดอันดับ rank top พันในเกาหลีนะเว้ย แถมยังติด top ร้อย ถ้าเลือกบุญหมูนักธนู นายจะทิ้งมันไปจริงๆงั้นเหรอ
นายคิดว่าฉันไม่รู้เรื่องนั้นเรื่องไงเล่า แต่มันเป็นโอกาสที่จะปลดล็อกอาชีพลับที่อยู่ในอาชีพใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ ฉันโยนมันทิ้งไปไม่ได้หรอกนะ
นายควรจะหาข้อมูลที่เกี่ยวกับอาชีพลับสักนิดนะ นายรู้จักคนที่มีอาชีพ sniper ที่อยู่ในกิลด์ของเราใช่ไหม
ฉันรู้จัก ฉันเคยไปล่า monster กับเขาสองสามครั้งอยู่
แล้วนายคิดว่าอาชีพ sniper เนี่ยดีกว่านักธนูตรงไหน
อืม ก็เลเวลเราค่อนข้างห่างกันนะนะ ก็ดีกว่าอาชีพนักธนู อาจจะฟังดูไร้สาระแต่การโจมตีที่เป้าหมายมันแรงกว่า แต่ดูเหมือนว่าจะยิงรัวๆไม่ได้เนี่ยสิ ข้อเสียใหญ่ๆฉันว่าน่าจะอยู่ที่เวลาเจอ monster ที่อ่อนแอ แต่ว่าถ้าอยู่เป็นฝูงอะมั้งนะ
ใช่แล้วนั่นคือจุดสำคัญที่ฉันอยากจะบอก แค่เพราะว่ามันเป็นอาชีพลับ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะดีเสมอไปหรอกนะ
ฉันรู้นะ
นายรู้ แล้วนายจะ reset ตัวละครนักธนูเลเวลเก้าสิบสามทำเพื่อ นายสามารถหาเงินได้มากกว่าหนึ่งล้านวอนต่อวันโดยการล่า monster จากตัวละครนั้นเลยนะ
<laughs> ยูฮยอน
ว่าไง
ทำไมนายถึงเล่นเกมนี้ล่ะ
ฮะ ก็เพราะว่ามันสนุก
ก็เพราะว่ามันสนุกไง นั่นแหละคำตอบ
อะไรนะ
อาชีพลับอันใหม่มันต้องสนุกมากแน่ๆเลยล่ะ
นายจะทำอะไรก็ทำเถอะไอ้งั่งเอ้ย ทำให้ดีที่สุดล่ะ
แน่นอน
ณ เคลลัน
นายต้องการอะไร
ผมกำลังหาน้ำยาเกิดใหม่นะ
ยินดีด้วย นายมาถูกที่แล้ว <laughs> ฉันมีอยู่ขวดหนึ่ง แต่ว่า
อะอะไร อะอะไรนะ
นายรู้ใช่ไหม ถ้านายดื่มมันไปแล้ว นายจะเสียพลังทุกอย่างที่อุตส่าห์เก็บมันมาทั้งหมดไป แล้วนายจะย้อนกลับไปไม่ได้แล้วนะ
นั่นแหละผมถึงจะดื่มมัน น้ำยาเกิดใหม่โคตรแพงเลยเว้ย หวังว่าจะเริ่มต้นได้ดีหลังจากเกิดใหม่อะนะ
น้ำยาเกิดใหม่ น้ำยานี้ทำมาจากการเล่นแร่แปรธาตุโบราณ หลังจากดื่มไปแล้ว ตัวละครถูก reset เลเวลและ status ของคุณจะถูก reset
ฉันต้องได้เงินมากกว่าเดิมจากอาชีพใหม่ เอาละ
คุณได้ดื่มน้ำยาเกิด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เลเวลและ status ของคุณถูก reset